เผยภาพล่าสุด แม่แอ๊ว อำภา ภูษิต หลังทำศัลยกรรมในวัย 64 ปี เรียกได้ว่ายังคงสวยและดูแลตัวเองเป็นอย่างดีเลยทีเดียว สำหรับแอ๊ว อำภา ภูษิตสวัสดิ์ในวัย 64 ปี ที่กาลเวลาไม่สามารถทำลายความสวยของเธอได้เลยจริงๆ อีกทั้งล่าสุดทางด้านแอ๊ว อำภา ก็ได้ทำศัลยกรรมหน้าใหม่อีกด้วย โดยก่อนหน้านี้ทางด้านแอ๊ว อำภาหลังได้ไปทำศัลยกรรม ก็ได้มีการอัปเดตใบหน้าหลังศัลยกรรมให้ดูเป็นระยะระยะเห็นแล้วบอกเลยว่ากระชากลดอายุสุดๆ เรียกได้ว่าสวยฉ่ำมาก ทำเอาเพื่อนในวงการแห่ไปทำตามกันเป็นแถว โดยล่าสุดทางด้านแอ๊ว อำภาได้ออกมาโพสต์คลิปใน TikTok ทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นว่า สวยและหน้าเด็กลงเยอะมากหลายคนบอกแทบจำไม่ได้เลยทีเดียว